วันนี้นะครับผมหลังจากเลิกงานมานะครับผมกะมา เล่นน้ำตกนะครับผม ทำกลางบรรยากาศนะครับผม เทือกเขาครับผมภูพานครับผม <laughs> รอรถมารับนะครับผม หม้องนี้ก็เป็นหม้อง กำปั้นนะครับผมสัญลักษณ์ กำมือลักษณะนี้นะครับผม เป็นฝายน้ำ ที่เห็นก็เป็นศาลาครับผม พักผ่อนพักอาศัยนะครับผม นี่ก็ทีมงานครับผม น้ำมันก็สิโตนลักษณะนี้แหละครับผมไหลอาๆๆๆครับผม ว้าว <coughs> หาปลาก็บ่เห็นครับผม คิดว่ามันสิมีปลานะครับ แต่มันก็ไม่มีปลานะครับ ทีมงานอ้วนอัวนะครับ อู้ <laughs> ไม่รู้พี่เขาทำอะไรนะครับ ฮะ ครับ เวลาที่เห็นนี่ก็อยู่ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับผม พระอาทิตย์ สิดืดเลย กำลังสิย่างขึ้นไป
ไม่น้องไม่อีกนาน
หม้องสัญลักษณ์มือนะครับผม
จะอยู่อีกนานเท่าใด
2 ปีมาแล้วครับ
จะคงสูดความเศร้าให้หนาวใจ ไว้รอใครกันเล่า นั่ง ย่างบาร์บีคิวได้
เอาผู้สาวมาจกวะยังคืน สุดยอดเลย คันแม่นบ้านเฮานี่ว้าย พาผู้สาวมาจกเนาะ สุดยอดเลยแถวนี้ กลางค่ำกลางคืนมาเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด พาผู้สาวมาจก ได้เสียเลยล่ะเนี่ย <laughs> ปะโถ บักพริกครับบักพริก อันนี้คือก๊อกน้ำนะครับผม ก๊อกน้ำมันสิไหลลงมานี่แล้วก็ หยดติ๊งๆลงนี่นะครับ เปิดน้ำอยู่พุ่นนะครับผม น้ำมันก็สิไหลลงมานี่ครับผม มาใส่ถ้วยนี่ครับผม <laughs> แล้วก็ ยกถ้วยนี่ครับ กินครับ ยกซดครับ ขำๆนะครับ อ้าวโอ้ไปแล้วหุ่น ไอ้เต้เด้อฮะ นี่ครับ รูปปั้นสัญลักษณ์มือครับ เป็นเผด็จการต่อต้านอะไรสักอย่างนะครับ บ่งบอกว่าสัญลักษณ์ สู้ตายค่ะ ติรถมาแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ